Pineapple apple pen.
สวัสดีครับวันนี้นะฮะเป็นวันที่ สิบเจ็ด นะครับ กันยายนนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาทำบุญใหญ่นะครับมันบุญเดือนสิบนะครับ ซึ่งบุญเดือนสิบของภาคใต้เรานะฮะที่วัดทุ่งคาก็ จะเป็นเขาเรียกว่าวันชิงเปรตนั่นเองนะฮะซึ่งจะมีเสาเปรตนะครับ ก็คือเสาต้นเดียวนะครับ ก็ความสูงอยู่ประมาณสิบเมตรนะครับ ซึ่งเขาจะทาน้ำมันนะครับ รอบ ตัวตัวเสานะฮะเพื่อจะให้นะฮะ ได้มีการแข่งขันนะครับ ก็คือการขึ้นเปรตนั่นเองชิงเปรตนะฮะซึ่งเป็นนโยบายกุศบายของนะครับของชุมชนณวัดทุ่งคานะฮะซึ่งในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะรวมตัวกันเพื่อสนุกสนานนะในในการทำบุญนะครับ วันนี้ นะฮะว่าให้ทุกคนมารวมรวมตัวกันเพื่อความสนุกสนานนะเป็นความรักใคร่สามัคคีกันในกลุ่มหมู่หมู่บ้านนะครับ ซึ่งเวลาก็จะประมาณบ่ายสองนะครับ ซึ่งเป็นเป็นเวลาที่อ่าที่ได้กำหนดกันไว้นะครับนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ายสองนะครับ มาติดตามชมกันได้นะครับผมครับขอบคุณครับ มาถึง เด็กมาตอนค่ำละหมดแหวกไปหาป้าแก้วป้าแก้วว่าผมคือดีไม่โย่คือไม่โย่แต่หมดโทรหา
นะโมตัสสะภะคะวะโตวะหัง นิพพานะปัจจโยโหตุ
รอบวันแรก
อ่า นะครับเราเขียนไว้เลยนะครับ ห้ามใช้ทรายห้ามใช้ ผ้าลูกนะครับเพื่อที่จะเอาได้ ห้ามต่อตัวเกิน
เห็นเห็นเห็น เห็นอยู่
เอาเลยครับเอาเลย ทีละสามคน ชาวบ้านเล่นทหารก่อน เออ เล่นภาพสามคน ครับสามคน ถ้าเธอได้สองก็ได้ เออเอาเลย เออมาแล้วคนมาแล้วคนมาแจ้งแล้ว คนมาเก็บเทียน ไอ้ลูกๆเล่มนี้เนาะเดี๋ยวขึ้นมาได้ก็เพียงต้องขึ้นแล้ว เสียใจด้วยนะครับทีมทหาร เสียใจด้วยนะครับ
ครับสำหรับวันนี้ครับงานชิงเป็ดก็ได้จบลงแล้วนะครับสำหรับที่วัดทุ่งคานะครับ ส่วนปีหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ นะเดือนกันยายนนะครับ สงกรานต์เอออีกรอบหนึ่งนะครับครับสวัสดีครับ